แฟนๆ คอตก ลิซ่า แบล็คพิงค์ ไม่สามารถมางานเคานต์ดาวน์ภูเก็ตได้ เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่ากระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีแผนจัดงานใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ต โดยจะเชิญลิซ่าวงแบล็คพิงค์มาร่วมงาน ซึ่งเมื่อสามวันก่อนนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าทางต้นสังกัดลิซ่าได้คอนเฟิร์มว่าจะมาร่วมงานเคานต์ดาวน์ภูเก็ตปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว โดยในศิลปินสาวชาวไทยแห่งค่าย วาย จี Entertainment จะมีการเซ็นสัญญาร่วมงานอย่างเป็นทางการในอีกสัปดาห์ที่จะมาถึง ล่าสุดก็กลับมีข่าวไม่ค่อยจะสู้ดีต่อแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่วางแผนจะมาร่วมงานเคาน์ดาวน์ณภูเก็ต เพราะผู้ประกาศข่าวคนเก่งอย่างสรยุทธ สุทัศน์ ณจินดาได้โพสต์แจ้งข่าวทางเพจสรยุทธ กรรมการข่าวเป็นเรื่องที่ทางต้นสังกัดลิซ่าหรือ วาย จี Entertainment ได้ส่งจดหมายชี้แจงผลสรุปที่ทุกคนรอคอยเรียบร้อยแล้วว่าลิซ่าและลิซ่ามโนบาลไม่สามารถเดินทางมาขึ้นโชว์ในงานเคาน์ดาวน์ที่ประเทศไทยได้ โดยมีเหตุผลว่าตารางงานของนักร้องสาวได้ถูกวางไว้จนหมดแล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน และขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามศิลปินคนดัง